เฮ้ยอุ้ย มาดิครับ2,700นะโหลคุณผู้ชมตกใจเลยเมื่อกี้ตกใจจริงๆอันนี้ตกใจจริงๆ โอ้2,700 2,700 270โอ้ย2,000รู้ หรือโอ้ยนี่ไงโอ้ย 1,800ไปดิคุณผู้ชมโอ้ย
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำและใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ คามุย ไปแล้ว
เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนำมาแล้วโอ้ย Royal Slot Game เนี่ยโอ้โหทำไมต้องทำเสียงหล่อด้วย <laughs> มาบอกของหมูย่างจริงเลยมาฟาโรมาฟาโร2เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวในอนาคตอาจจะมี ต้องบอกไว้ก่อนนะในอนาคตอาจจะมีเกมใหม่ๆขึ้นมานะเกมแบบ อาจจะเอาเกมอื่นมาแทนเข้ามาแบบเล่นกับฟาโรอะไรอย่างงี้นะ ดูเดี๋ยวเราลองติดตามกันดูแล้วขอทิ้งไว้นะมีคนขอทิ้งไว้หลายคนมากเลยนะ ลองทิ้งไว้สักเกมสองเกมแล้วเดี๋ยวลองไปเล่นดูนะว่า มันโอเคป่ะโอเคก็เดี๋ยวมาก็ได้นะ <laughs> ถ้าคนสนใจเยอะนะลองเมนไว้อยากให้เล่นเกมอะไรกันนะ เอาละมาวันนี้มาในคุณ 6,000 นะ อุ้ย ตกใจ โอ้กำลังเพลินเลย กำลังพูดเพลินๆเลยมาแล้วนะ4คูณ4ไป คูณ4ไปสัก15ไป15 free spin ไปทุกคนนะ เริ่มกันเลยนะจ๊ะและโบนัสฮัลโหล ฮัลโหลโอ้โหนึกว่าจะมา โอ้โหเคมาเป็นตักเลยเมื่อกี้ ว่าจะมาตาม5 6ไป แล้วก็7ไป8ไป9ไปคุณผู้ชม แล้วก็10ไป โอ้โหได้มา20บ้าบอ เอ้ยโอ้โห12 13แล้วยังไง ต่อจังหวะนี้โอ้โห14 15โอ้โห70ถามจริงโอ้แต่ก็ไม่แปลกใจเอาโบนัสครั้งแรกนะคุณผู้ชมนะ อย่างนี้แหละ เร็วเร็วเกินไปเร็วเกินไปโอ้ยเร็วไปเร็วไปบางทีน่ะ เอาไปแค่นี้ก่อนเอาไปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเอาใหม่แล้วก็เอาใหม่มันใช่ไหม ไม่รู้อะพูดไปมั่วซั่วแล้วก็ <laughs> ยังไงฮะ 5,400 แล้วตอนนี้นะ โอ้โห รัวๆกันไปเลย รึบครับนี่โอ้โหคิวมาเป็นตักเลยเมื่อกี้โอ้จบละ จบละ 5,100 รึบ รึบ นี่ไง25อุ้ย30ตกใจ ตกใจนิดหน่อยตกใจนิดหน่อยไม่มีอะไร45ไปคุณผู้ชมนะโอ้ยหายไป 1,000 แล้ว หายไป 1,000 แบบฉบับแบบรวดเร็วนะคุณผู้ชมนะ ฉบับแบบรวดเร็ว 4,900 ปึ๊บฟ้าบ150มันโหลสวัสดีครับ ปึ๊บ นี่ไง 4,900 51ได้มา15ว่ะเฮ้ยไม่ได้แล้วว่ะต้องเปลี่ยนละ ตั้ง50อุ้ยนี่ไงเปลี่ยนรูปได้เลยนะ300นะครับนะเฮ้ย เอาเรื่อง เอาว่ะ ศูนย์30เฮ้ยนี่50นะเว้ยยังไม่30บ้าบอเลยเนี่ย อะโอ้นี่ต้อง90อย่างนี้ดีครับต้อง90อย่างนี้ดีครับ เฮ้ย เฮ้ย ยังไงยังไง48 46เฮ้ยอุ้ย มาดิครับ 2,700นะโหลคุณผู้ชมตกใจเลยเมื่อกี้ตกใจจริงๆอันนี้ตกใจจริงๆ โอ้ 2,700 2,700 270โอ้ย 2,970ป้าโอ้โห 7,700เฮ้ยเอาว่ะ เหลือเชื่อจริงคุณผู้ชม โอ้ เอาว่ะ ค่อยมีกำลังใจแล้วนะ โอ้เอา มาดิครับมาดิครับไม่ ได้อะไรอยู่แล้วมา300เฮ้ย แก้วเลยแก้วเลยนะฮะจังหวะนี้ มาอีกแล้วเคมาสวย ฟรึบฟรับบาตังก้าบาตังกี้ นี่ไงนี่นะโอ้ยอยากได้แบบเกินปุยมุยอยากได้แบบเกินปุยมุย ขอแบบเป้งๆแบบเกินปุยมุย <laughs> ลิ้นเป็นอะไรเนี่ยนะขอตัดลิ้นได้ไหมฮะโอ้โห300มาอีกแล้ว300ออกบ่อยมากเลยนะคุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงฮะโอ้นี่ไง400 300สวยงามเป็นเท่าไหร่โอ้โห 7,900สวยโอ้ยโบนัสมาเพิ่มด้วย จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละบอกเลยแจ้งเกิดแน่อยากแจ้งเกิดแต่โดนข้างบ้านแจ้งจับนะคุณผู้ชมนะ <laughs> ไปกินเหล้าเสียงดังไงโดนข้างบ้านแจ้งจับนะบ้าบออยากแจ้งเกิดนะ14 ครั้งได้นะฮะมา หรือครั้งเดียวอุ้ยอุ้ยลุ้นโบนัสตั้งแต่แรกเลยคุณผู้ชม โอ้โหไม่ได้ว่ะเอ้ย เสียดาย3 4ไป ต้นอยู่ยังต้นอยู่ยังได้เตี๋ยวยังได้เตี๋ยว6แล้วกลางๆแล้วนะ กลางแล้วนะกลางแล้วนะ เฮ้ยเริ่มไปปลายแล้วนะ ไม่มาจริงเหรออุ้ยนี่ไงมา300คุณผู้ชม แล้วยังไง11นะฮะ12ขอเด็ดๆหน่อยปังๆหน่อยรู้ รึบโอ้ยนี่ไงโอ้ย 1,800ไปดิคุณผู้ชมโอ้ย มาเดี๋ยวขึ้นหมื่นนะนี่ เฮ้ยเป็นเล่นไปนะนี่ โอ้เป็นเล่นไปนะโอ้2,200นะเฮ้ยตกใจ big win มาแล้วนะเอ้ย โอ้ขึ้นหมื่นคุณผู้ชมนะเฮ้ย เอาเรื่องว่ะ2โอ้10,056นะเกือบพอดีหมื่นนะโอ้ย6,000ได้มา10,056นะโอเคได้อยู่นะคุณผู้ชมนะสำหรับ คลิปนี้ก็น่าจะพอประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะโอ้โหได้เลยนะกำไรเน้นๆเลย สวยงามอารามแท้แรตะรึงนะ6,000ได้10,056นะเอ้ย โอเคคุณผู้ชมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยมาใหม่อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับนะและ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ต่อไปนะครับทุก 5 โมงเย็นนะครับผมนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะขอทุกคนโชคดีนะครับผมนะบ๊ายบายสวัสดีครับ